การพัฒนาต่อยอดการดำเนินการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทย ไปสู่ระบบการจัดการพลังงานในระดับสากล iso 50001 กับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน บริษัท นูทริก จำกัดมหาชน เป็นบริษัทผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ส่งจำหน่ายต่างประเทศ เช่น อาหารสุนัข อาหารแมว อาหารกระต่าย และหนูแฮมสเตอร์ เป็นต้น ที่ผ่านมาบริษัท นูทริก จำกัดมหาชน นอกจากจะใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ที่ปลอดภัยได้มาตรฐานแล้ว บริษัทยังให้ความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์พลังงานอย่างจริงจัง จนได้รับมาตรฐาน iso เก้าพันหนึ่ง และ iso หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และเพื่อให้เป้าหมายการจัดการพลังงานและการประหยัดพลังงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด บริษัท นูทริก จำกัดมหาชน จึงได้เข้าร่วมโครงการ การพัฒนาต่อยอดการดำเนินการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทย ไปสู่ระบบการจัดการพลังงานในระดับสากล iso 50001 กับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน
บริษัทนูทริกเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงานนะค่อนข้างมาก ซึ่งก็ไม่ต่างจาก ระบบคุณภาพที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งบริษัทนูทริกได้มีระบบคุณภาพต่างๆ หลายระบบมาก ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับ การใช้พลังงานที่สูง ขนาดนี้เนี่ยทำให้เราต้องมีการจัดการที่ดีนะครับ แล้วก็มีการให้พนักงานมีความตระหนักในเรื่องของการควบคุมพลังงาน ก็ระบบ iso 50001 นี้ก็เป็นระบบที่ดีมากนะครับสำหรับเรา ก็เป็นการต่อยอดจากระบบ iso เก้าพัน นะครับหรือว่า หมื่นสี่พัน ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็ต่อยอดให้มันดีขึ้นไป ซึ่งก็เป็นผลทำให้การใช้พลังงานของเราเนี่ยลดลงตามลำดับ เรามีวางเป้าหมายมา สองสามปีแล้วนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยเราก็มีการดูแล้วก็รีวิวเป้าหมายของเรานะครับ หลังจากปีที่แล้วที่เรามีข้อมูลพื้นฐานมาหนึ่งปีแล้ว นโยบายของเรื่องพลังงานเนี่ยเรา วางไว้ในเรื่องของ เค พี ไอ ของพนักงานเลยนะครับ ซึ่งพนักงานทุกคนจะได้รับ เค พี ไอ ส่วนนี้ พูดง่ายๆคือพนักงานทุกคนจะมีส่วนร่วมในการที่จะควบคุมพลังงาน
จุดเด่นของโรงงานนี้นะคะ เนื่องจากว่าโรงงานนี้มีการทำระบบบริหารจัดการมาหลายระบบทั้งตัวมาตรฐานใน iso เก้าพันหนึ่ง ตัว iso หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง แล้วก็มาตรฐานอื่นๆอีกมากมายนะคะทำให้เขามีพื้นฐานในการทำระบบพอสมควรเลยนะคะ ความแข็งแกร่งของทีมงานก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของที่นี่ เนื่องจากว่าทุกคนทุกหน่วยงานที่อยู่ข้างใน เข้ามามีส่วนสนับสนุนในการทำระบบทำให้การทำระบบดำเนินไปอย่างราบรื่นค่ะ
จากการที่เราได้ทางทีมที่ปรึกษาเข้ามาเนี่ยเราก็มีความเข้าใจมากขึ้นที่ปรึกษาก็ได้เข้ามาได้ให้การอบรมอธิบายนะครับแล้วก็ตรวจดูสภาพโรงงานของเราพร้อมทั้งชี้แนะว่าเราต้องควรจะวัดอะไรบ้างเราควรจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะทำให้ประสิทธิภาพของการควบคุมพลังงานนะครับตามมาตรการของ iso 50001 เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้
เนื่องจากเดิมเนี่ยทางโรงงานก็ได้มีการทำในเรื่องของพลังงานมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทางทีมงานเนี่ยเข้าไปเสริมนะคะ เพิ่มจุดที่ที่ยังทำยังไม่ชัดเจนทำให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดของการบริหารจัดการเรื่องของข้อมูลทางด้านพลังงานให้ให้มีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ในมาตรการที่เรา ใช้ในการออกแบบนะครับเราก็คำนึงถึงเรื่องของการใช้พลังงานด้วยเหมือนกันเราก็คำนึงว่ามันใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ต้องไม่มีการสูญเสียเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ
สำหรับในปีนี้เราดำเนินการอยู่ สี่ มาตรการด้วยกันครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือในการเปลี่ยนปั๊มลมเราเปลี่ยนปั๊มลมเป็นแบบ วี เอส ดี นะครับ ปรับรอบได้ทดแทนปั๊มลมตัวเดิมครับ ก็พบว่าก็มีศักยภาพในการอนุรักษ์พลังงานได้ ในการที่สองจะเป็นการการลดลมรั่วนะครับ ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับลมอัดอยู่นะครับจากการที่เราได้ตรวจวัดและแก้ไขเนี่ยก็ทำให้เราสามารถอุดรอยรั่วต่างๆเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ในการที่สามจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับความร้อนนะครับ ความร้อนตัวนี้เราจะตรวจเช็ค steam trap นะครับทุกๆหกเดือนนะครับ จากผลการตรวจเช็คเนี่ยทำให้เราสามารถลดการรั่วไหลลงไปได้ คิดเป็นเงินก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทต่อปีครับตรงนี้ ในการที่สี่เป็นการหุ้มฉนวนที่ผ่านมาก็อาจจะมีฉนวนบางจุดที่มีการเสื่อมสภาพนะครับ เราก็ทำการหุ้มใหม่นะครับ ก็อันนี้นอกจากประหยัดพลังงานแล้วก็ก็ยังช่วยในเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ
และจากการดำเนินการมาตรการทั้ง สี่ ด้านของบริษัท นูทริก จำกัดมหาชน สามารถประหยัดพลังงานได้ สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เมกะจูลต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุนในมาตรการต่างๆทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ระยะเวลาคืนทุน หนึ่งจุดสอง ปี
ในเรื่องของการจัดทำตัวมาตรฐานระบบการจัดการพลังงาน iso 50001 ของโรงงานนี้นะคะ เนื่องจากว่าทางผู้บริหารระดับสูงนะคะของทุกหน่วยงานนะคะทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมนะคะแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาร่วมกันกับทางทีมที่ปรึกษานะคะขณะเดียวกันผู้รับผิดชอบทางด้านพลังงานเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็เข้ามาโฟกัสงานนี้อย่างจริงจังนะคะทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลของเราเนี่ยทำได้ชัดเจนขึ้นทำให้เราเข้าไปควบคุมตัวแปรต่างๆที่มีผลได้เป็นอย่างดีนะคะเมื่อครบองค์ประกอบเนี่ยองค์กรสามารถที่จะทำระบบการจัดการพลังงานได้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
หัวใจสำคัญที่ทำให้โรงงานประสบความสำเร็จในการควบคุมพลังงานนะครับ ก็คือความร่วมมือของพนักงาน ถึงแม้ว่าเราเซตเป้าหมายเอาไว้ที่ดีอย่างไรเนี่ยถ้าพนักงานไม่ให้ความร่วมมือเราก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ครับในระยะใกล้นี้เนี่ยเราจะมีการสร้างโรงงาน เราก็เอาระบบนี้เข้าไปดูด้วยว่าเราจะสร้างโรงงานอย่างไรให้มีการประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานให้คุ้มค่าหรือว่าน้อยที่สุด
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้บริษัทนูทริกจำกัดมหาชนประสบความสำเร็จคือ หนึ่ง ด้านการประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่ามากที่สุด โดยการลงทุน วางแผน กำหนดมาตรการต่างๆ ทั้งระบบเครื่องจักรการผลิตและระบบแสงสว่าง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานในสถานประกอบการ ให้ได้ระบบมาตรฐานสากล iso 50001 สอง เกิดผลสำเร็จด้านระดับมาตรฐานในการจัดการพลังงาน ทั้งการพัฒนาระบบ วิธีการทำงานที่ได้มาตรฐาน และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในทุกระดับ โดยวางเป้าหมายขอรับรองระบบมาตรฐานสากล iso 50001 ให้ได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม ผลสำเร็จด้านการสร้างจิตสำนึก ความตระหนักคิดในการอนุรักษ์พลังงาน ที่พนักงานทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ซึ่งความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่น ร่วมมือร่วมใจกันของคณะผู้บริหาร และพนักงานทุกคนของบริษัทนูทริกจำกัดมหาชน
ก็รู้สึกดีใจที่มีส่วนช่วยให้บริษัทลดการใช้พลังงาน
มีความภูมิใจมากเลยค่ะ ที่มีส่วนร่วมในโครงการ iso 50001 หน่วยบรรจุของเราใช้พลังงานไม่สูงมาก แต่ก็ภูมิใจที่ช่วยนูทริคและช่วยโลกของเราด้วยค่ะ และขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในระบบ iso 50001 ค่ะ เชื่อว่าทุกท่านทราบถึงวิธีการอนุรักษ์พลังงานอย่างดีอยู่แล้วนะคะ แต่หากเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเกิดเป็นนิสัย เชื่อว่าน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืนค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อต่อยอดการจัดการพลังงานตามกฎหมายประเทศไทย สู่ระบบการจัดการพลังงานระดับสากล iso ห้าหมื่นหนึ่ง กับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน
ผมมองว่าความคุ้มค่าเนี่ยต้องมองเป็นระยะยาวนะครับถ้ามองระยะสั้นๆเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้ามองระยะยาวเนี่ยภาพรวมของโรงงานเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมเชื่อว่าภายในระยะเวลาสองถึง ห้าปีเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้น ทางบริษัท นูทริกเองนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับบริษัทอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมหรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เนี่ยก็อยากฝากไว้ว่าโครงการนี้นะครับค่อนข้างดีมากเราอาจจะไม่ได้เห็นผลในระยะสั้นนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเราผมเชื่อมั่นว่าเรา เห็นผลแน่นอนนะครับ